เที่ยว ชมบรรยากาศพี่น้อง ตรงนู้นเหมือนรูปหัวใจเลย นะ รุ่นก็เป็นบนถนนนะกระทางรถไฟพี่น้อง ใบไม้ตรงนี้เหมือนทองเลยพี่น้องใครอยากได้ทองมาเก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย สามต้นใบไม้สีทอง ไม่ใช่ดอกไม้สีทองนะดอกต้นไม้สีทองพี่น้อง ตะวันส่องแยงตา บ้านอยู่บนเขาเห็นบ่มุมจ้ะข้างบนนะพี่น้อง น้ำเพิ่งลดลงนะพี่น้องน้ำ น้ำป่ามันไหลลงมานะจนท่วมล้นเนี่ยพี่น้องนะเนี่ยยังมีร่องรอยที่น้ำท่วมอยู่เลยนะ ร่องรอยน้ำท่วมนะดูขยะเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวเขาก็มาเก็บแล้วพี่น้องขยะ เห็นบ่ ขยะ มันมากับน้ำนะแต่น้ำก็ใส่แจ๋วด้วยเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ค่ะ แต่ว่าขยะเนี่ย นะคืออะไรเขาเรียกอะไรฝนตกน้ำป่ามันไหลลงมานะ เป็นพวกกิ่งไม้ใบไม้อะไรเนี่ยไหลลงมาเต็มเลยนะคะ ใบไม้สีทอง พี่น้อง เต็มเลย ตรงนู้นที่จอด ที่เช่าจอดเรือพี่น้องเห็นไหมคะที่มีเรือเต็มๆนะที่เช่าจอดเรือนะพี่น้อง ป้าก็มาเดิน ยังไม่รู้จะไปไหนนะพี่น้อง มาหาเก็บบรรยากาศค่ะ แถว ริมแม่น้ำเนี่ย นะ <coughs> แล้วมีนักท่องเที่ยว มาบ่ายแล้วก็ไม่รู้เลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวนะเพื่อน เออบ้านบ้านคนจีนเขาซื้อได้เลยพี่น้องบ้านหลังสีขาว สีขาวเขียวเนี่ยบ้านคนจีนเนี่ยนู่นแค่บ้านฝรั่งนะสีเหลืองบ้านฝรั่งริมแม่น้ำอันนี้บ้านคนจีนที่เมื่อก่อนมันเป็นร้านอาหารนี่พี่น้องเนี่ย เรือบางคันยังจอดนอน พักผ่อนอยู่กลางทะเลเลย เมื่อกี้มาเป็ดยังอยู่แถวนี้เลยนี่เป็ดหายหมดละ จะไปหากินทางไหนหมด